สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอนะครับ การสอน CU-TEP สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นครั้งที่ 7 ที่เราพบกันนะครับ ผมติวเตอร์แจ็คจากสถาบันพรพันธ์อะคาเดมี่นะครับ เป็นคลิปวิดีโอของโครงการนะครับ สำหรับครั้งที่ 7 นะครับ เราจะมาเรียนกันถึง cloze practice นะครับ cloze practice นะครับ เป็นลักษณะข้อสอบ passage 1 passage ซึ่งจะมีส่วน ว่างนะครับเว้นไว้นะครับ ให้เราเลือกคำไปเติมนะครับ จุดประสงค์ของการทดสอบ passage นี้นะครับ เพื่อวัดทักษะการอ่านนะครับ โดย skill นะฮะทักษะที่ต้องการจะ วัดนะครับ ก็คือความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์นั่นเองนะครับสำหรับ passage วันนี้นะครับเป็น passage ซึ่งผมดัดแปลงนะครับมาจากเว็บไซต์ของสำนักข่าว BBC นะครับ เป็นบทความที่อยู่ในสำนักข่าว BBC นะครับ ชื่อของบทความนี้คือ Sleep Weird Things People Do in Their Sleep นะฮะ weird แปลว่าแปลกประหลาดนะครับ สิ่งแปลกประหลาดซึ่งคนเป็นไงครับทำในขณะที่คนเหล่านั้นนะครับกำลังนอนหลับ วิธีการทำนะครับ cloze passage นะฮะวิธีการทำเลยคือ เวลาเราอ่านปุ๊บนะครับ แล้วเราเจอช่องว่าง เราอย่าเพิ่งหยุดแล้วเลือกคำไปเติมในช่องว่าง ให้เราอ่านเรื่องทั้งหมดนะครับ อ่านเรื่องทั้งหมดก่อนให้เราเห็นภาพรวมภาพใหญ่นะครับ ว่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวข้องกับอะไร แล้วเรากลับมาอ่านใหม่แล้วค่อยเลือกคำนะครับ จะเป็นวิธีที่ง่ายกว่าและเร็วกว่านะครับ เร็วกว่าการอ่านและหยุดแล้วเลือกคำขึ้นไปเติมนะครับ ถ้างั้นผมนะครับจะอ่านไปพร้อมๆกับทุกท่านนะครับ Increasing numbers of people are asking for with their sleep disorders, and some of them are doing rather things during the night. นะครับ คนจำนวนมากขึ้นกำลังร้องขออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการนอนที่เป็นยังไงครับ ผิดปกตินะครับ และ คนเหล่านั้นนะครับ บางคนนะครับ บอกว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างจะอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ในขณะที่พวกเขานอนอยู่ในเวลากลางคืนนะครับ ต่อไปครับ Specialist sleep clinics are treating more people with sleep than ever before. It's not surprising more than 30% of the UK population currently suffers from or another sleep disorder, according to the Mental Health Foundation นะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเจอ according to ต่างๆเนี้ยนะครับ ไม่ต้องอ่านนะครับ เขาจะหลอกให้เราอ่านเสียเวลาเลยทีเดียวนะครับ ก็ ประโยคนี้นะครับสำหรับหน้านี้นะครับ หมายความว่ายังไงเอ่ย หมายความว่าคลินิกที่เกี่ยวข้องกับการนอนนะครับเป็นคลินิกที่เป็นคลินิกเฉพาะทางการนอนเนี่ยกำลังรักษาคนนะครับ ซึ่งมีอะไรไม่รู้เกี่ยวกับการนอนมากกว่าที่เคยเป็นมาก่อนนะครับ ไม่น่าประหลาดใจเลยนะครับ มากกว่า 30% ของคนเป็นไงฮะในเกาะอังกฤษนะครับกำลัง suffer นะทนทุกข์ทรมานจากอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ปัญหาเกี่ยวข้องกับการนอนนะครับอ้อแสดงว่าตอนนี้พูดถึงแล้วนะฮะกำลังเล่านะฮะรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเลขต่างๆ ปัญหาในการนอนนะครับ ต่อไปครับ This can have serious and physical consequences. Clinics say they are getting up to 50 new a week. It's a five-fold increase in just a decade for some. This big has been put down to raise awareness of sleep disorders and more people reporting them. โอเคนะครับเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยมันมีผลลัพธ์ที่ทางร่างกายแล้วก็อะไรไม่รู้ฮะที่รุนแรงเลยนะครับ โดยคลินิกกล่าวว่านะครับ ก็ตอนนี้ก็มีอะไรไม่รู้ 50 ใหม่นะฮะต่อสัปดาห์ และลองเดาซิน่าจะเป็น 50 อะไรใหม่ฮะเห็นไหมเราจะเริ่มเดาแล้ว พูดถึงเรื่องอะไรอยู่ฮะ คนป่วยก็น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับคนป่วยนะครับ It's a fivefold increase นะเป็นการเพิ่มขึ้นอย่าง 5 เท่าเลยในช่วงเวลาเพียงแค่ 10 ปีนะครับ แล้วตรงนี้บอกว่า this big has been put down to raise awareness of sleep disorders and more people reporting them นะฮะ แล้วก็อะไรใหญ่ๆนี่ก็ไม่รู้นะครับ ก็เป็นไงฮะทำให้คนตระหนักถึงปัญหาของการนอนที่มีปัญหานะครับ ต่อไปนะครับ The clinic are also dealing some strange new sleep behavior, while other rather sleep disorders such as texting and eating during people's sleep are becoming more common นะฮะ โอเค คลินิกนะฮะ ก็ยังเป็นไงฮะ ยังต้องเดลนะฮะ ยังต้องจัดการนะครับ เกี่ยวกับพฤติกรรมการนอนที่แปลกประหลาดนะครับ ในขณะที่บางอย่างค่อนข้างจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับ อย่างเช่นการพิมพ์ข้อความนะครับ การทานอาหารในขณะที่หลับอยู่ ได้กลายเป็นเรื่องที่เป็นยังไงครับ become common ได้กลายเป็นเรื่องที่กลายเป็นเรื่องปกติครับ ต่อไปครับ More people are reporting sending texts during their sleep, say Dr. Christine Anderson. ถ้าเราเจอพวกนี้ฮะ เราไม่ต้องอ่านนะฮะ พวก say พวก according to นะฮะ Considering the of Britons who now own mobile phones is 92% so it is not surprising นะฮะ คนจำนวนมากเลยนะครับ รายงานว่านะฮะ แจ้งว่าส่ง Text ส่งข้อความขณะที่พวกเขาหลับอยู่นะครับ ลองพิจารณาถึงใครครับอะไรไม่รู้ของคนอังกฤษ ซึ่งมีโทรศัพท์มือถือใช้เป็นจำนวนถึง 92%เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนะครับ เราจะเห็นว่าการเล่าเรื่องนี้เล่าจากอะไรครับแนะ ชี้ให้เห็นถึงปัญหาว่าปัญหาการนอนเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็พูดถึงจำนวนคนไข้พูดถึงจำนวนสถิติต่างๆ แล้วก็มาลงรายละเอียดถึงอะไรครับ ปัญหาที่เป็นพฤติกรรมแปลกๆ ที่เกิดขึ้นจากการนอนใช่ไหมครับ ต่อไปครับ Many people also take to bed. This is largely down to sleep disorders called parasomnias. These are behaviors that occur during sleep นะคนจำนวนมากเลยเอาอะไรไม่รู้นะครับ ไปบนเตียงด้วยนะครับ อะไรไม่รู้นะครับ ไปบนเตียงด้วย อันนี้เขาบอกว่าเป็นยังไงครับ อันนี้เขาบอกว่า this is largely down to sleep disorders นะครับ อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมการนอนที่ ทำให้เกิดปัญหานะ ชื่อว่า parasomnias นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าพฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นระหว่างที่เป็นไงฮะ ระหว่างที่หลับอยู่ครับ ต่อไปครับ สไลด์สุดท้ายครับ Unexplained empty food wrappers and a messy kitchen are what some face when they wake up. Often snacking in your sleep is not a big, but in more extreme cases it is classed as nocturnal eating syndrome นะฮะเขาบอกว่าถ้าเราเจออะไรครับห่ออาหารที่เป็นไงครับ ว่างเปล่านะครับ เราอธิบายไม่ได้นะครับ แล้วก็เจออะไรครับครัวแบบโอ้โหยุ่งเหยิงเลอะเทอะเลยเนี่ยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ face นะฮะเผชิญหน้าเมื่อตอนพวกเขาตื่นนอนนะครับ และเรื่องเขาบอกว่า often snacking นะฮะทาน snack ทานขนมนะฮะในขณะที่หลับก็ไม่ใช่ อะไรใหญ่ไม่ทราบนะครับ แต่ในกรณีที่เป็น extreme นะฮะในกรณีที่แบบสุดๆเลยนะฮะพฤติกรรมเหล่านี้จะถูกจัดประเภทนะจะถูก class นะครับว่าเป็น nocturnal eating syndrome นะ nocturnal คือ ในเวลากลางคืนปกติใช้กับสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนนะครับ ใช้คำนี้นะครับ เพราะงั้นเราอ่านเรื่องครบแล้วเราต้องมาทวน organization ของเรื่องเป็นไงฮะ ทวนอีกทีนึงก็คือว่าเรื่องเป็นไงครับ พูดถึงประเด็นกว้างๆนะฮะแล้วก็มาลงเกี่ยวกับตัวเลขต่างๆนะฮะของคนป่วยนะฮะแล้วต่อไปก็มาถึงพฤติกรรมแปลกๆพฤติกรรมแปลกๆที่เรื่องพูดถึงก็มีการส่ง message แล้วก็การทานระหว่างที่ยังหลับอยู่นะครับพอตอนนี้เราได้ภาพใหญ่แล้วเราก็จะกลับมาเก็บคำศัพท์ขึ้นไปเติมนะครับ ในเรื่องกันนะครับ ครับ เริ่มด้วยข้อที่ 1 ครับ Increasing numbers of people are asking for with sleep disorders นะครับ คนจำนวนมากขึ้นกำลังร้องขออะไรนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการปัญหาในการนอนครับ เรื่องนี้passage นี้เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องทางการแพทย์ เพราะงั้นน่าจะร้องขออะไรครับ ทางการแพทย์ไปคลินิกไปทำอะไรฮะ ไปรักษา ลองดูสิครับ มีคำไหนเกี่ยวกับรักษาไหม cancellation การยกเลิก acceptance การยอมรับ help การช่วยเหลือ improvement นะครับ การพัฒนา เพราะงั้นเราเห็นเลยว่าคนเราร้องขออะไรครับ ข้อที่ 1 ไม่ใช่ ข้อ 2 ไม่ใช่ เอ๊ะ การช่วยเหลือหรือการพัฒนานะฮะ ถ้าการพัฒนาก็หมายถึงว่า ให้เราพัฒนาการนอนไม่หลับ คือไงฮะ ก็ยิ่งนอนไม่หลับกันเข้าไปใหญ่ เพราะงั้นตรงนี้คืออะไรครับ asking for help นะครับ ข้อ 1 help ต่อไปครับ and some of them are doing rather things during the night และบางคนเป็นไงฮะทำบางสิ่งที่ค่อนข้างจะอะไรนะครับ ในเวลากลางคืน เราอ่านเรื่องไปจนจบ เราจึงเห็นภาพว่าเรื่องการพูดถึงสิ่งที่ปกติหรือไม่ปกติครับ อ่านจนจบแล้วเห็นไหมครับ มีการส่ง message ตอนนอน มีการทานทั้งหมดเลยเป็นเรื่องที่เป็นไงฮะ ไม่ปกติ เพราะงั้นตรงนี้เราต้องหาคำที่เกี่ยวกับการไม่ปกติ เราลองดูนะฮะ quiet เงียบๆ active นะครับ กระฉับกระเฉง inadequate ไม่เพียงพอนะฮะ strange แปลกประหลาด เพราะงั้นข้อ 2 ต้องเป็นอะไรฮะ strange แปลกประหลาดใช่ไหมครับ ต่อไปครับ Specialist sleep clinics are treating more people with sleep than ever before เรื่องนี้พูดถึงอะไรครับ พูดถึงปัญหาของการนอนใช่ไหมฮะ เพราะงั้นก็ต้องเป็นคำที่คนที่การนอนที่มีปัญหา เราลองมาดูตัวเลือกฮะ ข้อที่ 1 disorders นะฮะ ข้อบกพร่องปัญหาใช่ไหมฮะ ข้อ B functions หน้าที่ ข้อที่ C นะฮะ ข้อ C manners กิริยาท่าทาง ข้อ D patterns รูปแบบ ทั้งหมดเรากำลังพูดถึงอะไรของการนอนอยู่ครับ เรากำลังพูดถึงปัญหา เพราะฉะนั้นปัญหานะครับ ข้อไหนคือข้อที่ดีที่สุดฮะที่พูดถึงปัญหา ข้อที่ 1 ครับ ข้อ A นะฮะ disorders นะครับ ต่อไปครับ It's not surprising more than 30% of the UK population currently suffers from or another sleep disorder แสดงว่าเรื่องต้องการพูดถึงอะไรอยู่ฮะ ปัญหาในการนอน คนจำนวนมากกว่า 30% ในเกาะอังกฤษมีปัญหาการนอนนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาการนอนคำไหนใกล้เคียงที่สุดนะฮะ เราลองมาดูฮะ disability disability แปลว่าอะไรครับ มีปัญหาdisability ตัวนี้คือไม่มีความสามารถนะครับ บางคนอาจจะใช้ในการอ้างถึงคนที่มีปัญหาทางร่างกายนะฮะอย่างเช่นคนพิการเป็นต้นนะครับ ต่อไปฮะ illness นะครับ ความเจ็บป่วยนะฮะ insomnia นะฮะโรคนอนไม่หลับ pressure แรงกดดันนะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเรื่องทั้งเรื่องพูดถึงอะไรฮะการนอน ถ้าเราตอบ illness นะฮะ illness ก็ เป็นสิ่งที่คนเราเกิดปัญหาได้นะฮะแต่เป็นไงครับ กว้างเกินไปและไม่เข้ากับเรื่องนี้ไม่ได้เจาะจงลงไปในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่เจาะจงและเข้ากับเรื่องที่สุดก็คือ insomnia นะฮะข้อ C นะครับก็คือมีปัญหาทางด้านการนอนนะครับ นอนไม่หลับนั่นเอง ต่อไปครับ This can have serious and physical consequences นะ ปัญหาการนอนไม่หลับนี้นะครับ จะมีผลลัพธ์นะครับทาง physical ทางร่างกาย ร่างกายคู่กับอะไรครับเรามาดูตัวเลือกที่ 5 นะฮะ มี spiritual นะฮะ จิตวิญญาณนะครับ มี mental จิตใจ chemical นะฮะ สารเคมี แล้วก็ moral ศีลธรรม ชัดเจนเลยฮะ ร่างกายไปคู่กับจิตใจ เพราะฉะนั้นข้อ 5 ตอบ mental นะฮะ ตอบข้อ B ต่อไปฮะ Clinics say they are getting up to 50 new a week นะคลินิกได้มีใครมาคลินิกครับ ก็ต้องเป็นคนไข้มันก็ต้องหาคำที่มีความหมายเหมือนคนไข้ ในใจเราคำว่าคนไข้คำว่าอะไรครับ คำว่าอะไรฮะ patients นะครับ แต่ลองดูซิจะมีไหมนะฮะ ข้อ A referrals นะครับ ข้อ B medicines medicines นี่ทุกท่านรู้แน่เลยใช่ไหมครับ medicines คืออะไรครับ ยา ต่อไปครับ treatments การรักษา ต่อไปข้อ D ฮะ conditions สภาพ เป็นยังไงครับ เราต้องการหาคำที่มีความหมายเหมือนกับคำว่าอะไรครับ คนไข้ แต่ไม่มี choice ไหนเลย เป็น choice ที่เรา ตั้งใจหาคือ patient ที่แปลว่าคนไข้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราใช้การตัด choice ครับ เรารู้ medicine ยาไม่ใช่ treatment การรักษาไม่ใช่ condition สภาพไม่ใช่ เลือกข้อ A ทั้งๆที่เราแปลข้อ A ไม่ออก เห็นไหมฮะ ถ้าเราอ่านเรื่องปุ๊บ เราจะมี เค้าโครงอยู่ในใจที่พอเราเดาได้นะครับ referrals นะครับ ก็แปลว่าคนไข้ แต่คือคนไข้ที่ถูกส่งตัวต่อมาครับ เพราะฉะนั้นข้อ 6 ตอบ A ครับ referrals การได้คำตอบแบบนี้ได้มาจากการตัดตัวเลือกนะครับ ที่เรารู้และเรามั่นใจว่าคำที่เรารู้ไม่ใช่อย่างแน่นอนครับ ต่อไปครับ It's a five-fold increase in just a decade for some นะมันเป็นการเพิ่มขึ้นอย่าง 5 เท่าเลยนะฮะในช่วงระยะเวลา 10 ปี This big has been put down to raise awareness of sleep disorder นะครับ เอ๊ะแต่เขาพูดถึงการเพิ่มขึ้น เพราะงั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มขึ้น เราลองมาดูนะฮะ ข้อ 7 ข้อ A ฮะ decrease ลดลงไม่เอานะฮะ เราหาเพิ่มขึ้น ข้อ B ฮะ increase เพิ่มขึ้น เก็บไว้ครับ ข้อ C drop ลดลงไม่เอา ข้อ D dog raise แปลว่ายกขึ้นนะฮะ สูงขึ้นคำเอ๊ะ จะเลือกอะไรดีครับ ข้อคำว่า increase หรือคำว่า raise ดีนะครับเผอิญในตำแหน่งนี้เราเห็นไหมฮะ This เป็น determiner ต้องการคำนามนะฮะ เพราะในตำแหน่งนี้เราต้องการคำนามคำที่เป็นทั้ง verb และ noun ได้คือคำว่า increase ส่วนคำว่า raise เป็นได้แค่กริยาเท่านั้น เพราะงั้นจึงไม่สามารถเกิดในตำแหน่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นข้อ 7 เลือกคำว่า increase นะครับ ต่อไปครับ The clinics are also dealing some strange new sleep behavior. Dealing นะฮะ เกี่ยวข้องกับนะฮะ จัดการกับนะฮะ เราต้องการบุพบทคำว่าข้อ 8 นะฮะ มี in มี with มี of มี about คำว่าอะไรฮะ with นะใช่ไหมฮะคำว่า deal ไปคู่กับคำว่า with นะฮะ เพราะข้อ 8 ตอบข้อ B boy with นะครับ While other rather dot dot sleep disorder such as texting and eating ถามว่า texting กับ eating เนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นไงฮะ ปกติหรือประหลาดนะครับ texting and eating เป็นเรื่องที่เป็นไงครับ ประหลาดใช่ไหมครับ เพราะงั้นเราต้องมาหาคำที่เกี่ยวข้องกับความประหลาด เราลองมาดูข้อ 9 ฮะ มีคำว่า odd นะครับ ที่แปลว่าประหลาดนะครับ ข้อ B usual นะฮะ แปลว่าปกติครับ ข้อ C passive แปลว่าอยู่นิ่งๆ ไม่ขยับ ข้อ D ฮะ peaceful แปลว่าสงบ เพราะงั้นเด่นชัดเลยครับ ข้อ 9 เลือกข้อไหนครับ ใช่ครับ ข้อ 9 เลือกข้อ A ฮะ odd ที่แปลว่าประหลาดครับ ต่อไปครับ More people are reporting sending text during their sleep นะฮะ sending text อะไรครับ text letters ไหม <laughs> text options text messages or text notes นะฮะ เราใช้คำว่าอะไรครับในการส่ง SMS text messages นะฮะเพราะข้อนี้ชัดนะคะตอบข้อ C messages นะครับ ต่อไปฮะ Considering the of Britons who now own mobile phones is 92% นะฮะ เพราะงั้นพูดถึงตัวเลข ตัวเลขนะครับ เราลองมาดู choice มีคำว่า deal มีคำว่า amount มีคำว่า figure แล้วก็มีคำว่า number คำไหนที่มีความหมายตรงกับคำว่าตัวเลขที่สุดครับ แน่นอนครับคำว่า number นะครับ ต่อไปครับ Many people also take to bed นะฮะ คนจำนวนมากเอาไปนอนด้วย มีคำว่า it มีคำว่า them มีคำว่า one มีคำว่า that เราจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยคือสรรพนามนะฮะ เทคนิคการทำโจทย์แบบนี้นะครับ ถ้าเราเจอสรรพนามปุ๊บ ให้เรามองดูที่ประโยคก่อนหน้านะครับ ประโยคก่อนหน้ามีคำว่า mobile phones นะฮะ mobile phones เป็นคำนามพหูพจน์ เพราะฉะนั้นสรรพนามที่ใช้แทนคำนามพหูพจน์คือคำว่า them นะข้อสอบตรงนี้เป็นไงฮะ อาจจะมีการแทรกไวยากรณ์มาด้วยนะครับ และการแทรกไวยากรณ์มักจะเป็นเรื่อง pronoun นะฮะในการอ้างถึงนะครับ อีกหนึ่งจุดครับ เพราะฉะนั้นข้อ 12 ตอบ them นะคะต่อไปครับ ข้อ 13 ครับ This is largely down to sleep disorders นะ อันนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาในการนอน These สิ่งเหล่านี้ก็คือการเอาโทรศัพท์ไปนอนด้วยนะฮะ การส่งข้อความขณะหลับนะฮะ are behaviors that occur during sleep นะฮะ เป็นพฤติกรรมแบบไหนที่เกิดขึ้นระหว่างเรานอนฮะ ดีไม่ดีครับ ไม่ดีใช่ไหมฮะ ไม่ดีเราไม่อยากให้เป็นใช่ไหมฮะ essential นะฮะ essential อ้อตรงนี้สลับนิดนึงนะฮะ IAL นะฮะ IAL essential นะฮะแปลว่าจำเป็นนะครับ ต่อไปฮะ desirable นะครับ แปลว่าเป็นที่ปรารถนานะฮะ ต่อไป imaginative นะฮะ imaginative นะฮะ ก็คือเป็นสิ่งที่คิดฝัน แล้วก็ unwanted นะฮะ เป็นสิ่งที่ไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นข้อ 13 นะฮะ ตอบ unwanted นะฮะ เพราะเราต้องการหาความหมายของสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ก็ unwanted เป็นตัวเดียวนะครับ ต่อไปครับ Unexplained empty food wrappers and a messy kitchen are what some face when they wake up. เวลาเราเห็น they ปุ๊บเป็น pronoun แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นตำแหน่งเดียวกันกับคำว่า they they ตื่นนอน แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นสิ่งที่สามารถตื่นนอนได้ มีใครสามารถตื่นนอนได้บ้างฮะ Sleepwalkers คนนอนละเมอ ตื่นนอนได้ครับ Nightmares ฝันร้ายตื่นนอนไม่ได้ Dreamers คนช่างฝันตื่นนอนได้ Manias คนที่คลั่งไคล้อะไรก็ตื่นนอนได้ แต่เราเห็นว่าสำหรับเรื่องนี้นะครับคำว่า mania คนคลั่งไคล้ไม่ใช่ ก็จะเหลือคำว่า dreamers กับ sleepwalkers นะ เราจะเลือกตัวไหนกลับมาดูข้างหน้ามีคำว่า a messy kitchen แสดงว่าครัวยุ่งเหยิงไปหมดเลย แสดงว่าต้องเป็นไงออกมาจากเตียงฮะ ลุกออกมาจากเตียงเพราะลุกออกมาจากเตียงคงไม่ใช่แค่นอนเฉยๆ ต้องเป็นอะไรครับ sleepwalkers นะครับ นอนละเมอออกมาด้วยนะครับ ต่อไปครับ Often snacking in your sleep is not a big การที่ทานตรงนี้ไม่ได้เป็นอะไรใหญ่นะครับ but more extreme cases แสดงว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ ใหญ่ อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ไม่ใหญ่นะครับ เรื่องที่ไม่ใหญ่ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรครับ ทั้งหมดนี้มันคืออะไรครับ มันคือปัญหา เพราะฉะนั้นเราต้องการหาคำที่มีความหมายเหมือนปัญหาข้อ A problem ปัญหาแน่นอนข้อ B solution ไม่ใช่นะฮะ การแก้ปัญหา topic หัวข้อไม่ใช่ report รายงานก็ไม่ใช่ เพราะงั้นข้อ 15 ตอบ A problem นะครับ เป็นปัญหานะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จบแล้วนะครับผมนะครับติวเตอร์แจ็คจากสถาบันพรพันธ์อะคาเดมี่นะครับ ขอลาก่อนนะครับ คลิปนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
I can guarantee you won't find nobody else like me.